ได้ครับไม่ได้ อย่านั่งอยู่ในเสา
อร่อยจ้า ขายอะไรเจ๊ตังกุย ขนมจีน อร่อยมากเลย
มาวางไว้ข้างหน้า ให้แม่กับน้อย ขอ ท่านก็ได้นะครับ ขอนะครับ ขอท่านนะครับเอาของถังตรงนี้ออกมาข้างนอก ขอให้เขาก็ได้มานั่งขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาหนูนั่งเลย เนี่ยเด็กเล็กๆนะครับกำลังหลับอยู่พอดีเลยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเป็นบรรยากาศที่ เราต้องเอื้ออาทรกันนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเต็นท์นี้จะเป็นเต็นท์ผู้พิการนะครับ ตรงนี้ผู้พิการนะครับผู้พิการแล้วก็ เด็ก เด็กนะครับต้องมีผู้ดูแลด้วยเข้ามาตรงนี้ นะครับเพราะว่าถังน้ำเนี่ยมันน้ำยังใช้ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องขนออก ขนไปไหนดี ต้องจัดให้ดีนะลองดูว่าจัดน้ำไปตรงนั้นถูกต้องไหม ถ้าให้ขนเลยก็ออกมานี่ถ้าจะเก็บไว้ตรงนั้นก็ไว้ตรงนั้นก่อนใช่ไหม
มีบัตรเลยครับมีบัตรให้พร้อมมายื่นเลย
ยื่นบัตรแล้วเดินเข้าเลยนะคะ
เดินตามไปเลยครับเดินตามไปเลย
ด้านนอกช่วยเช็คหน่อยนะครับยอดเหลือเท่าไหร่ด้านนอกนะครับ และแจ้งอปพรเข้ามาหน่อยนะครับว่าด้านนอกเหลือเท่าไหร่ ครับรบกวนหน่อยครับ stop ก่อน ตรงนี้ stop ก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึง ด้านหลังเลยยังครับ200โอเค งั้นเชิญครับเชิญที่ครับตั้งแถวใหม่ครับ นั่งเลยนะครับนั่งลงไปเลยนะครับเชิญเลยครับ ตีวงเลยครับตีวงปล่อยได้ครับปล่อยได้ ถอยหลังครับพี่ถอยหลังไปเลย ถอยหลังครับพี่ข้างหลังถอยหลังไปจะได้นั่ง ถอยหลังไปโอเค ถอยหลังไปครับถอยหลังไปแล้วนั่งเลย stop แล้วบอกด้วยนะครับ หยุดก่อนนะหยุดก่อนนะหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวนะครับ นั่งเลยครับ นั่ง